สวัสดีครับผมโจเอร็อกวูดครับวันนี้ผมจะมาแนะนําผลิตภัณฑ์กรีนจากเจลพลัสครับไปที่ทราบกันดีว่าพืชผักใบเขียวเป็นรากฐานของทุกชีวิตอีกทั้งยังเป็นแหล่งอาหารที่สําคัญต่อสิ่งมีชีวิตตั้งแต่จุลชีพต,ตัวเล็กไปจนถึงสัตว์ใหญ่ทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ําซึ่งจะมีสารอาหารประเภทหนึ่งที่พบได้ในพืชที่เรียกว่าไฟโตนิวเทรนต์ไฟโตนิวเทรนต์จัดเป็นสารอาหารที่ไม่ใช่ทั้งแร่ธาตุหรือวิตามินแต่ให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่าางมาก โดยผลิตภัณฑ์กรีนของเรารวบรวม,รวม,รวมคุณประโยชน์ของไฟตัวนิวเทรน้ไว้อย่างครบถ้วนในรูปแบบของเจลครับท่านจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นในพืชผักใบเขียวทั้งหมดในหนึ่งเดียวแบบง่ายๆทำให้กรีนนั้นเนื้อกว่าผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดตรงที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติอันเปลี่ยนไปด้วยใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนอกจากนั้นกรีนยังใช้สูตรพิเศษที่ช่วยในการย่อยเพื่อการล้างสารพิษจากร่างกายอีกด้วยครับ ผมจะขอยกตัวอย่างวัตถุดิบสำคัญสักเล็กน้อยนะครับคอเล่ามีส่วนช่วยแบคทีรียชนิดดีในร่างกายในการทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมสารอาหารต่างๆเปปเปมินและสเปรมินช่วยในการสร้างสมดุลในกระเพาะและระบบการย่อยสไปโรลีนาที่จัดว่าเป็นสุดยอดอาหารอันอุดมไปด้วยสารพฤกเคมีร่วมกับคลอรฟลจะช่วยบำรงและล้างสารพิษในร่างกายพร้อมถ้าผักใบเขียวอันทรงคุณคา่าเช่นบรอกโคลี่ผักโขมและอัลฟา,ฟา ทำให้การบริโภคกรีนเป็นประจําทุกวันส่งผลให้ท่านมีสุขภาพที่ดีและชีวิตมีความสุขขึ้นแน่นอนครับ Yep.